มือแม่นมีเนี่ยแหละเช็ด
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากกับข้าวอุดรอร่อยมากค่ะ
แซ่บหลาย
แซ่บทุกอย่าง มาอุดรทีไรอ้วนกลับทุกทีเลย
ใช่ค่ะ
ตอนเย็นมีซีฟู้ดนะคะ
เออกินน้อย
มาเรียนก็ได้ความรู้ดีแถมได้กินข้าวฟรี
ใช่เราก็ไม่ต้องออกไปเราเห็นเราเห็นเลยเราเป็นตากแดดที่
อาหาร
อาหาร
ที่อุดรอร่อยมาก
หรือว่ากินกุ้งก็ได้
อืม
แพ้
เมื่อวานได้กินอะไรคะ ส้มต
ปลาเผาส้มตำปลาเผาไก่ย่าง
ำมีทุกวันเลย
อาหารอร่อยทุกวัน
แซ่บมือ
เย็นนี้เย็นนี้ก็มีซีฟู้ดอีกนะคะอาจารย์พาไปเลี้ยง
ที่เงียบอ่ะ ไม่ใช่อะไรคะเดี๋ยวกินไม่ทันเพื่อน
จริงๆเราก็อยากพูดอยู่นะสคริปต์สคริปต์ไม่มีนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีสคริปต์ค่ะ สดอย่างเดียว
อร่อยพี่แหวว
ค่ะ กินอย่างเดียว
อาหารอร่อย
ขนาดไข่ยังอร่อยเลยอ่ะ
ใช่ถูกแบบ ไม่รู้มีอะไรใส่บ้างแบบ หน้าตาแบบไฮโซมากเลยไข่อะไข่เจียวใช่ไหม
ใครอยากย้ายบ้านมาอยู่อุดรคะ
ไข่ลวก
ใครอยากย้ายบ้านมาอยู่อุดร
อยากให้อยู่
อยากมา
กำลังจะมาอยู่อุดรเลย
เขาแห้งเลยเหรอแสดงเก่า
ส่งคลิปนะคะพี่